ฮีลี่เนี่ยคือไม่ใช่ชานะคะ แต่ว่าเราต้องจดทะเบียนเป็นชาสมุนไพร เนื่องจากว่าเป็นข้อกำหนดกฎหมายที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วในกล่องเนี่ยจะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย 100% ที่ไม่มีส่วนผสมของชาคาเฟอีนนะคะ เช่นชาอูหลง ชาเขียว ชาที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการ หัวใจเต้น แล้วก็ทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับนะคะ เราไม่มีส่วนผสมของชาแบบนั้นเลย ฉะนั้นชาฮีลี่จึงออกเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อสำหรับให้กับเด็กแล้วก็ผู้หญิงสามารถที่จะรับประทานได้อย่างเต็มปากเลย เพราะว่าในกล่องนั้นเนี่ยจะเป็นสมุนไพรล้วนๆเนี่ยค่ะ 100% และที่สำคัญค่ะคือเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายไม่ทำให้เกิดความร้อน ไม่ได้ไปกระตุ้นให้ภายในของเราทำงานหนักนะคะ สามารถดื่มแบบสบายๆเหมือนเป็นการดื่มน้ำสมุนไพรทั่วๆไปอะค่ะ ที่สำคัญนะคะรสชาติแล้วก็สีอะค่ะมีความแตกต่างอย่างมากเลย